หมัด 6 ราชัน Six King Gun หรือในภาษาญี่ปุ่นก็คือโรคุชิกิ ที่ก็จะเป็นท่าไม้ตายลับสุดยอด ที่มีเพียงไม่กี่คนในบรรดาผู้ใช้รูปแบบทั้ง 6 ที่จะสามารถเข้าถึง และปลดล็อกท่าหมัด 6 ราชันนี้ออกมาใช้ได้ครับ เพราะว่าผู้ใช้จำเป็นที่จะต้องช่ำชองพื้นฐานของพื้นฐาน ในการใช้วิชารูปแบบทั้ง 6 จนถึงขั้นที่บรรลุเสียก่อน ซึ่งภายในวันพีซตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็จะมีปรากฏออกมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือตัวของร็อบลุจิไซเฟอร์โพที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์นั่นเองครับ เขาจะใช้กำปั้นทั้งสองข้างหน้าไปที่ร่างกายของคู่ต่อสู้ ก่อนที่จะซัดพลังทั้งหมดเข้าใส่ เป็นท่าที่สามารถสร้างความเสียหายได้จากภายในร่างกายของศัตรูที่รุนแรงมากๆเลยล่ะครับ การทำงานของท่านี้มันก็จะดูคล้ายกับท่า One Inch Punch หรือก็คือหมัด 1 นิ้ว ท่าไม้ตายของบรูซลีที่จะใช้พลังจากสะโพก ไหล่ และแขนในการส่งแรงกระแทกออกไป โดยที่ระยะของหมัดจะห่างจากเป้าหมายเพียงแค่ 1 นิ้วเท่านั้น ความรุนแรงของมันก็สามารถทำให้คู่ต่อสู้ล้มลงไปได้เลยทีเดียวครับ เราจะได้เห็นท่านี้กันเป็นครั้งแรกในมังงะวันพีซตอนที่ 425 ซึ่งมันก็จะเป็นช่วงการต่อสู้ตัดสินครั้งสุดท้าย ระหว่างตัวของรุจิและลูฟี่ที่ Enies Lobby นั่นแหละครับ